บันทึกประเทศไทย ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปตท.พลังที่ยั่งยืน การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
หากฉันบินบินไปได้ดังนก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ บันทึกประเทศไทยนำเรื่องราวที่จะทำให้คุณรัก และภาคภูมิใจในความเป็นไทยมาฝากกันเช่นเคย ทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด นะคะ มีวันหยุดต่อเนื่องหลายวันอย่างนี้ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่เลยนะคะ และอย่าลืมเรื่องสำคัญที่เราต้องช่วยกันประหยัดพลังงานในช่วงที่พม่าซ่อมท่อส่งก๊าซนะคะ
พื้นแผ่นดิน
การบินไทยและสิงห์คอร์ปอเรชั่นยังคงมีเรื่องของพี่น้องคนไทยในลอสแอนเจลิสมานำเสนอต่อค่ะ สำหรับวันนี้เป็นตอนที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เพราะว่าสัมภาษณ์กันมาเยอะค่ะหลายคน เท่าที่นับได้รู้สึกจะ สี่สิบสาม คนด้วยกันละค่ะ
โลกมนุษย์ แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ
ขณะที่บ้านเรากำลังสนุกสนานกับการเล่นสงกรานต์ที่วัดไทยลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ก็กำลังมีการจัดงานสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เช่นกันค่ะ เท่าที่ดูจาก ดี วี ดี งานสงกรานต์วัดไทยปีที่แล้ว เป็นงานที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของคนไทยในต่างแดนมากทีเดียวค่ะ น่าชื่นใจนะคะ ได้ทำบุญ ชมการแสดง เล่นสาดน้ำสงกรานต์ สนุกสนานคลายร้อน และที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาประเพณีอันดีงามของไทยให้ยั่งยืน ยาวนานตลอดไปอีกด้วย
ก็มาถึงแล้วไงสงกรานต์
ช่วงที่บันทึกประเทศไทยสัญจรนครลอสแอนเจลิส เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ทีมงานได้ไปร่วมบุญในงานวัดหลายงานเลยค่ะ เช่น งานทำบุญตักบาตรเช้าที่วัดไทยลอสแอนเจลิส ได้เห็นภาพที่หลายๆครอบครัว พาลูกหลานมาตักบาตรแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ที่วัดเขาจัดตักบาตรทุกอาทิตย์แรกของต้นเดือนก็พยายามมาทำเกือบทุกเดือน เพราะว่าก็มีลูกโตที่นี่อยากปลูกฝังความเป็นไทยความเป็นพุทธให้เขาอะค่ะ มาเรียนหนังสือที่นี่พอเรียนจบก็ทำงานทำงานก็มีครอบครัวก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ยาว <laughs> ตอนที่มาใหม่ๆบ้านก็อยู่แถวๆวัดไทยก็เลยเป็นแบบวนเวียนกันอยู่แถวๆนี้ครับ แล้วก็ เอ่อพยายามพาลูกมาด้วยเพราะไม่อยากจะให้ คือขาดหายไปจากวัดหรือว่าขาดหายไปจากศาสนาอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามปลูกฝังอยู่
ชอบไหมคะ
ชอบ
ก็มาเรียนที่วัดด้วย มาเรียนทุกวันเสาร์
เรียน
อ่าเขาสอนภาษาไทยค่ะ
เรียนภาษาไทย
แล้วก็มีกิจกรรม มีดนตรีไทย มีรำไทย อะไรที่ความเป็นไทย ก็ให้เขาเรียนแบบแค่ทีละหน คือแบบ ไม่อยากให้เขาลืมว่าเออเราเป็นคนไทย
ที่วัดไทยยังมีการสอนภาษาไทย รำไทย และดนตรีไทยให้เด็กๆได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของไทย ซึ่งแม้จะอยู่ไกลบ้านเกิดคนละซีกโลกก็ตามค่ะ ส่วนนี้เป็นการทำบุญวันศาสตร์ไทยที่วัดพุทธคุณเอลมอนเต้ คุณผู้ชมดูอาหารที่แต่ละท่านทำมาถวายพระสิคะ หน้าตาและรสชาติเหมือนอยู่ในเมืองไทยเลยค่ะ มีข้าวหมกไก่ ต้มแซ่บ เต้าเจี้ยวหลน อันนี้สุดยอดค่ะ ไม่ทราบทำได้ไงนะคะ อยู่ไกลถึงเมืองนอกเมืองนา ทำเต้าเจี้ยวหลนเองนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แกงเลียงค่ะ อร่อยเลิศ เมี่ยงคำ ทำได้ไงคะเนี่ย ขนมชั้น ขนมต้มแดงต้มขาวค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นแล้วงงค่ะ เราทุกคนก็ชื่นชมนะคะ ว่าคนไทยอยู่เมืองนอกเนี่ยสามารถทำอาหารไทยได้ขนาดนี้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ แต่ละอย่างนี่ก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะ แต่ด้วยความสามารถ ความพยายามของคนไทยที่นั่นนะคะ อร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะ พูดถึงอาหารอร่อยขอแนะนำสุภาพสตรีท่านนี้ที่เราพบในวัดนะคะ ชื่อคุณป้าประเสริฐค่ะ เล่าให้ทีมงานบันทึกประเทศไทยฟังว่าตอนแรกน่ะคุณป้าตั้งใจจะมาเที่ยวอเมริกาแค่นั้นเอง แต่โชคชะตามาบวกกับปัญหาสุขภาพ ก็เลยทำให้ตัดสินใจอยู่ที่นี่คนเดียว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาค่ะ
อยู่ที่นี่ก็สุขภาพดีไปอยู่เมืองไทยหอบนะตีสองตีสามไม่ไม่ได้นอนนะ
ก่อนหน้าที่อยู่เมืองไทยเห็นบอกอยู่ร้านสอนแดงใช่ไหมคะ
ค่ะอยู่สอนแดงแล้วก็เพราะเจ้าของร้านรู้จักกับป๋าค่ะ ไม่อยากอยู่บ้านเรื่องเรื่องไม่อยากอยู่บ้าน พ่อบ้านไม่ชอบให้ไปแต่เราจะไป <laughs> ป้าจะอยู่อยู่แผนกยำ เจ้าของร้านชอบเพราะว่ายำรสแซ่บคือมือรสไม่เปลี่ยนนะ เราทำขนาดไหนก็ขนาดนั้นทำทุกจานเหมือนกันหมด เก้าสิบสองเต็มย่างเก้าสิบสามอะค่ะตั้งแต่ก่อนนอนก็ อยู่บนเตียงก็ออกอย่างนี้แหละห้าสิบที แล้วก็ยกขาเนี่ยอย่างนี้อีกห้าสิบก่อนจะลุกจากเตียง
ถีบจักรยานลง
ทำอย่างนั้นประจำไม่ขาด แล้วถึงจะเข้าห้องน้ำเสร็จธุระในห้องน้ำออกมาออกกำลังต่อ ทำประมาณสิบห้านาที ก็ถึงจะมา ชงกาแฟทานอะไรต่ออะไรเนี่ย ไปศูนย์ก็สามวัน จันทร์อังคารแล้วหยุดพุธพฤหัสเขาจะมี เทปเปิดในทีวีให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะมี จุ่มมือเป็นจุ่มเทียนอะไรเนี่ยพวกกระดูกอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ อย่างปวดหลังปวดคออะไรเนี่ยก็จะใส่ผ้าร้อนให้อะไร ทำอยู่บ้านก็ทำนู่นทำนี่จุกจิกรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่านหนังสือ หนังสือที่บ้านจะไม่ขาดอะค่ะเช้าๆบางทีก็เดินลงมารดต้นไม้ข้างหลังอะ ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็มีความสุขดี เดินไปตลาดวันนี้อะไรมันลดราคามั่งอะไรเนี่ยผลไม้อะค่ะซื้อมาไว้ทาน ตัวเราต้องรู้จัก วางตัวว่าเราจะทำยังไง อย่างไหนควรจ่ายอย่างไหนไม่ควรจ่าย อย่างพอจะเก็บไว้ได้มั่งเราก็ต้องเก็บ
ทราบเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพของคุณป้าประเสริฐแล้ว ลองทำตามดูนะคะ จะได้มีสุขภาพดีๆกันทุกท่านค่ะ ผู้อาวุโสอีกท่านที่ได้บังเอิญมาพบกัน ขณะทีมงานไปรับประทานอาหารที่ร้านสนามหลวง ของคุณมะ สุรพงษ์ชิโนไทยกุล ก็คือท่านอาจารย์จำนงทองประเสริฐ ราชบัณฑิตสาขาตรรกศาสตร์ ประจำราชบัณฑิตยสถาน ท่านเป็นแขกพิเศษของร้านคืนนั้นค่ะ
ผมก็มาทำงานที่ราชสถานตั้งแต่ต้นจนเกษียณอายุราชการ สุขภาพจิตนี่มันสำคัญ คือเราทำงานเพื่องาน เราอย่าทำงานเพื่อเงิน ถ้าเราทำงานเพื่อเงินนะครับ เราไม่ได้เงินอย่างที่เราต้องการ มันเป็นทุกข์ เราทำงานเพื่อยศเพื่อตำแหน่ง ไม่ได้ยศไม่ได้ตำแหน่งเราก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราทำงานเพื่องาน ผลงานออกมาเนี่ยคือความภาคภูมิใจนะครับนี่มันซื้อไม่ได้ครับ ในความภูมิใจ
ก็ได้ข้อคิดดีๆในการทำงานจากท่านอาจารย์จำนงทองประเสริฐกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาพักกันสักครู่แล้วล่ะนะคะ ช่วงหน้าอย่าพลาดค่ะ คุณผู้ชมจะได้ฟังแง่คิดดีๆ จากนายหน้าขายบ้านสาวคนไทย ผู้มากความสามารถค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น การบินไทย
เราช่วยลดโลกร้อนได้โดย
ล้างเครื่องบินและเครื่องยนต์เพื่อลดแรงเสียดทานของอากาศ ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอีก
ทั้งประตูขึ้นเครื่องจะปิดก่อนเครื่องออก สิบ นาที เพื่อให้เครื่องบินออกได้ตามเวลา จะได้ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน รวม
ถึงการใช้ตู้บรรทุกสินค้าและสัมภาระ ที่ทำจากวัสดุน้ำหนักเบา ช่วยลดแรงต้านของลม ทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนัก แล้ว
ก็นำสัมภาระติดตัวไปเท่าที่จำเป็น เพื่อช่วยลดน้ำหนักของเครื่องบิน เช่นเดียว
กับการที่เราเลือกซื้อวัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ
ยังบินในความเร็วที่เหมาะสม เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ และนี่ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งคุณ คุณก็ช่วยลดโลกร้อนได้
มาช่วยกัน Travel Green กับการบินไทย
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and เชลซีฟุตบอลคลับ
บันทึกประเทศไทยสัญจรไปเยี่ยมเยือนคนไทยในนครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา
ผมมีพื้นฐานทางตะวันออกมา แล้วมาอยู่ตะวันตกก็เลยเอาสองอย่างมาผสมกัน
忘你忘记你忘记我。
I'm so proud of my country.
ติดตามบันทึกประเทศไทยสัญจรได้ที่ True Vision แปด สนับสนุนการเดินทางโดยการบินไทยและสิงห์คอร์ปอเรชั่น ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน พี บี Travel โทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สี่ ถึง เก้า บันทึกประเทศไทยช่วงที่สองนี้ คือประสบการณ์ที่น่าสนใจของสาวไทยที่ไปเป็นนายหน้าขายบ้านที่ลอสแอนเจลิสค่ะ เธอมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หลายสิบปี จนต้องขออภัยค่ะ ที่การสนทนาปรากฏเป็นภาษาไทยปนภาษาอังกฤษ โดยเธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
จบจุฬาค่ะ คณะบัญชีพาณิชยศาสตร์ แล้วก็ทำงานธนาคารกรุงเทพหนึ่งปี แล้วก็ได้ปริญญาโทของ Cal State Long Beach หนึ่งเก้าเจ็ดห้า คือตอนที่ทำงานแบงก์อะนะคะ เห็นมีลูกค้าคนหนึ่งน่ะ เวลาเข้ามาที่ทำงาน เราก็เอ๊ะทำไมไม่เหมือนคนอื่น เพราะคนอื่นเขา deposit check เนี่ยมันเหมือนกัน ทุกๆสอง week ไอ้คนนี้บางทีเอามาเท่านี้อีกอันเอามาใหญ่กว่า มันก็งงว่าเขาทำงานอะไรก็ถามเขาอะเขาก็บอกว่า Oh, I'm a real estate agent. บอก real estate agent, what do you do? เขาบอก Oh, I sell houses and then เขาบอก get a permission uh, commission อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ไม่happy กับแบงก์อะค่ะ ได้ honor จากของจุฬานะคะเกียรตินิยม ส่งทรานสคริปต์ไป แล้วก็ส่งปริญญาโทของของที่นี่ไป เพราะว่าอยากจะเป็น management department in Los Angeles ไม่ใช่เป็นแค่ teller ใช่ไหมคะก็คอยอยู่ปีสองปีไม่ได้ไม่ได้รับอะไรเลย แล้วตอนหลังมีบางคนบอกว่า don't do too good in ก็งงอะไรว่า don't do too good in your career, sometimes it does it come out the opposite. What do you mean? เพราะว่าเขาให้ break fifteen minutes in the morning, fifteen minutes in the afternoon แล้วก็ one hour lunch.
ต้องสอบ state exam แบบว่าเป็น real estate agent แล้วพอทำงานสองปี อยากจะอยู่เป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าอยากจะได้ more knowledge หรือว่าเราเป็นเราจะตั้งบริษัทเองได้ แต่ต้องสอบ broker license เราต้องรู้จริง ๆ เลย เพราะว่า state exam นี่โอ้โห มันให้คำตอบเนี่ยมันเหมือนเหมือนกัน เราต้องรู้จริงๆ เพราะว่าผู้คนเขาก็ต้อง respect เรา high because that's the highest broker license นี่เรามีสิทธิ์ที่เราจะเป็นเจ้าของเราจะตั้งบริษัทเราทำงานที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าเราเป็น real estate agent ไม่ได้ you have to เราต้อง hang license กับกับ broker เราต้อง commission split อันนี้ก็จ่าย commission split กับเขา เพราะว่าไม่ต้องการทำคนเดียว ยังไงเราก็ต้องมีออฟฟิศอยู่ดี เราจะได้มีเวลาให้ลูกค้าเราเลื่อยเขาดีๆ แล้วหลังจากนั้นก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ business มาจาก past client referral เขา refer มาต่อๆกัน ใครเราทำให้เขาเราไม่ลืมเขาเราก็ keep in touch เขาก็มากันอยู่เรื่อย บอกเพื่อนบอกฝูงบอกอะไรโอ้บอกใคร refer ใครมาแล้วก็ใส่ thank you บางทีก็ส่งเงินไป บางทีก็ไม่ได้ส่งถ้าลืมเขาบอก wow what is this thank you thank you so much and it's Merry Christmas อะไรแต่อะไรเงี้ย แล้วเราก็เจอไปเจอที่ไหนก็วิ่งกอดกัน <laughs> วิ่งช้อปปิ้งบางทีนึกไม่ออกไม่ได้เจอมาสิบปีใครวะแต่มันคุ้นคุ้นคุ้น <laughs> วิ่งมาเซรีแล้วก็ ให้แต่ละอุ้ยตายชื่ออะไรวะ <laughs> anyway มันอย่างเงี้ยมันก็ happy อะพอเวลา really the key thing when you make somebody happy you're very happy ถูกไหมฮะ เงินเนี่ยมันไม่ last เราได้ commission มาเนี่ย วันเดียวสองวันก็หมดแล้วอะค่าใช้จ่ายอุตลุดเต็มไปหมดเกลี้ยงแล้ว but happiness of client it lasts forever เราต้อง happy แล้วเรารู้บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตอนนี้ต่อต่อไปนี่ happy เขาก็บอก oh my god แล้วเวลาเขามีเพื่อนมีฝูงเขาก็บอก listen to her บางคนนะ just find one and then I'll buy whatever you say say oh no you have to come with me มัน enjoy อ่ะ เพราะว่ามันแบบลูกค้า <laughs> รักเรา
When our hearts are one,
ไม่ว่าเราทำอะไรนะ ถ้าเราหัวใจเราเอาไปใส่ลูกค้าแบบถึงว่าเขาต้องการอย่างนี้เราก็นึกว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเพราะเรารู้มากกว่าเขาใช่ไหมเราจะทำยังไง ถ้าเราพาเขาไปดูหลาย ๆ หลังเนี่ย ส่วนมากคนซื้อจะชอบหลังซึ่งมันอัปเกรดแล้วอะค่ะโอ้โห อะไรๆสวย แต่พอเราดูแล้วเนี่ย location มันก็ มันสมมุติเราโชว์เขาห้าหลัง ไอ้หลังนั้นน่ะ the other one is best location แต่ว่ามัน needs work ใช่ไหมฮะ แล้ว floor plan มันดีกว่า บางอันก็มันมีข้อติทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนได้เงี้ย อย่าง condition นี่เราเปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะ แต่ location นี่เปลี่ยนไม่ได้ เขาจะซื้อเดี๋ยวนั้นที่ก็บอก อืม พยายามพูดให้เขาว่าหลังเนี้ยมันดีกว่า บางทียังไม่ดีอะไรดีก็บอก be patient okay แล้วเราเลือกที่ดีที่สุดให้เขา เราเหมือนกับว่าเราซื้อเอง เราต้องเอาหัวใจไปใส่ทุกอย่างนะ เราต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้าง เหมือนว่าเราซื้อให้ของเราแค่นั้นเอง แล้วเราก็ทำกว่าจะซื้อได้กว่าจะอะไรเนี้ย แล้วเขาก็ happy พอเขาไปอยู่เนี่ย happy แล้วเขาก็ไม่ลืมเรา แต่เราต้อง keep in touch เรารู้วันเกิดวันอะไรเขาแล้วก็ส่งไปให้เขา แล้วก็ calendar ทุกปี เขาก็ refer แหมมีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง ครั้งสุดท้ายที่เจอเขาตอนนั้นเขา one year old <laughs> ตอนนี้เขาอายุยี่สิบหกเดินเข้ามาในออฟฟิศไม่รู้เขาเป็นใครพอเขาบอกนามสกุลบอกชื่อ Are you the son of Daisy and Elmer? You remember them? Yeah. Are you the son? My God. Last time I saw you one year old, you were playing the color balls. <laughs> เขาบอก I want to buy the house. บอก Oh my God, how old are you? แล้วเป็น nurse เป็นอะไรเนี่ยก็เพิ่งขายบ้านแล้วก็ไป happy มากเลย เชื่อศาสนาว่าเราทำดี nobody's perfect เราเกิดมาเราก็มี defect เตี้ยอย่างก็อะไร แล้วก็ปัญหาโน่นนี่เราก็คงทำไม่ดีมาเมื่อชาติก่อน เพราะนั้นเราต้องทำดี ชาตินี้เราตัวเองก็มีความสุขอะไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องบนอะไรเป็นยังไง แต่รู้ว่าคิดว่าเขาเขา tape record เอาไว้อะเราทำอะไรเงี้ยเราพูดอะไรเงี้ยเขา record ไว้หมดเวลาถึงเวลาเราไปเนี่ยเขาก็จะดูว่าเราทำอะไรมาแล้วเราก็จะไปอย่างที่เราทำคือคือเรียกว่าเรามีหัวใจให้ให้มนุษย์ทุกๆคนก็แล้วกัน <laughs> เห็นอะไรไงมดมันวิ่งเนี่ยสามีมาสเปรย์นี่ทะเลาะกันตายบอกไม่ให้ไป แล้วโทรไปถึงหลวงพ่อทัตตะท่านน่าทำไงท่านก็ โอเค เอากระดาษมา แบบให้มดมันขึ้นพอเร็วๆหน่อยสิจะได้ไปทำงาน <laughs> แล้วก็ออกไปข้างนอก ไปปัดปัดมันเคยก็เข้าวัดเพราะว่าสามีเป็นอเมริกัน แต่ว่าเชื่อเชื่อมาก ๆ เลย เพราะว่า nobody ใช่ไหมเวลาอธิบายพูดให้ลูกค้าเขาก็ wow thank you อะไรเงี้ยให้มัน there's nobody no nothing perfect we all because we don't know what we did in the past life we just pay back you silly no really why people were born all different some people were so bright some people look terrible look whatever they all come from the past karma so just happy what you have what you got make the best out of it.
ค่ะ ก็เป็นการสนทนาที่มีรสชาติจริงๆนะคะ คนพูดเก่งอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าสาวไทยบัณฑิตบัญชีจุฬาจะประสบความสำเร็จในการขายบ้านได้อย่างน่าภาคภูมิใจ เพราะใช้เทคนิคเอาใจเขามาใส่ใจเรา ซึ่งเป็นนิสัยคนไทยจนกลายเป็นเสน่ห์ที่เวลาชาวต่างชาติต้องการซื้อบ้าน ก็ต้องเรียกเธอคนนี้ละค่ะ น่าภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยในต่างแดนนะคะ คุณผู้ชมที่อยากได้บ้านดีมีคุณภาพในลอสแอนเจลิสก็เชิญได้นะคะ ติดต่อได้ตามที่อยู่นี้ค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวพบกับหน้าสุดท้ายของบันทึกประเทศไทยค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดยการบินไทย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง ใส นี่ก็ใส แล้วความสะอาดล่ะ
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูนี่ ส่วนนี้ ว่าไง
ต่าง
ดื่มน้ำประปา ประหยัดปลอดภัยได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
บันทึกประเทศไทยสัญจร ไปเยี่ยมเยือนคนไทยในนครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา
ลอสแองเจลิสเนี่ยเป็นที่แรกนะครับที่ได้มีการให้บริการในเรื่องของการต่อบัตรประชาชน
ผมก็ดีใจนะฮะที่มาอยู่ที่นี่แล้วได้ช่วยคนไทยกลับมาบินสายการบินแห่งชาติเนี่ยครับ
เป็นผู้หญิงก็ไม่ได้ยากไม่ได้แตกต่างไปกว่าผู้ชาย
ติดตามบันทึกประเทศไทยสัญจรได้ที่ True Vision แปด สนับสนุนการเดินทางโดยการบินไทยและสิงห์คอร์ปอเรชั่น ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
เทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์เสริมความเป็นสิริมงคล และร่วมเข้าวัดทำบุญด้วยกิจกรรม สิบสาม จังหวัด และรณรงค์เชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทย เดินทางกลับภูมิลำเนา ร่วมงานสงกรานต์ที่บ้านเกิดทั่วประเทศ เพื่อความอบอุ่นกับครอบครัว และให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุในสังคมไทย เทศกาลเย็นทั่วลาบมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานคร พบกับการถ่ายทอดสดพิธีเปิดเสมือนเปิดงานมหาสงกรานต์ทั่วประเทศทางโทรทัศน์และทางอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สงกรานต์ ดอท เน็ต กรุงเทพมหานครจัดให้มีการจำลองบรรยากาศตัวแทนงานสงกรานต์สี่ภาค การแสดงทางวัฒนธรรมและสาธิตกิจกรรมสงกรานต์ในแต่ละภูมิภาคททท.ขอเชิญชวนร่วมแต่งไทยเข้าวัดทำบุญร่วมเล่นสงกรานต์แบบวิถีไทยและไหว้พระขอพรเก้าพระอารามหลวงในบรรยากาศปีใหม่ไทยรอบเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ เรื่องสงกรานต์เมืองหลือเลื่องนครพิงค์ งานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พบขบวนแห่และส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุการแสดงพื้นเมืองร่วมเล่นน้ำสงกรานต์รอบคูเมือง และสวนเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สงกรานต์ประวัติศาสตร์ราชธานีสุโขทัย ประเพณีสรงน้ำโอยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ชมขบวนช้างพ่อเมืองข้ามแม่น้ำยมมาสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ประเพณีย้อนอดีตมหาสงกรานต์กรุงสุโขทัย ตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่นางสงกรานต์ขบวนแห่เกวียนโบราณขนทรายเข้าวัดก่อพระเจดีย์ทรายร่วมแต่งไทยเล่นน้ำและส่งน้ำพระพุทธรูปเก่าแก่ของกรุงสุโขทัย ม่วนซื่นสงกรานต์เทศกาลเมืองขอนแก่น ร่วมสนุกในประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น พบการประกวดขบวนแห่เกวียนบุพชาติการแสดงศิลปวัฒนธรรมประกวดมหกรรมอาหารของดีเมืองขอนแก่น ขบวนแห่ส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและเล่นน้ำสงกรานต์ถนนข้าวเหนียว
มีกิจกรรมในงานสงกรานต์ที่จัดขึ้นทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมากมายหลายงาน ชอบใจงานไหนก็ไปสนุกสนานกันได้นะคะ สงกรานต์ปีนี้เมาไม่ขับเล่นน้ำอย่างมีสติช่วยกันรักษาประเพณีที่ดีงามให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปค่ะ พบกับบันทึกประเทศไทยสัญจรนครลอสแอนเจลิสพฤหัสหน้านะคะเวลา ห้าโมงเย็นทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด สำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ค่ะ